ง่วงว่ะ เดินก็ค่อยมีเหงื่อหน่อยนะคะ แต่ว่าง่วงว่ะ อืม วันนี้นะคะ หมูมาผัดกับพริกแกงเหลืองของทางใต้โคตรเผ็ดเลยอะ่ะ กินไม่ไหว มีสปาเกตตี้สควอช เวลาอบแล้วขูดออกมามันจะเป็นเส้นเองอย่างนี้เลยอะ่ะ อันนี้คือสะดวก กาแฟใส่ half and half นิดนึงค่ะ ไม่ใส่น้ำตาล ครับ มื้อนี้กินครึ่งลูก เนี่ย ไม่เกินสองร้อยกรัม ประมาณร้อยสี่สิบกรัม ทีนี้ก็เลยเอาไข่ต้มมาเสริมกำลังเพราะเผ็ดเกินไป เดี๋ยวกำลังจะไปเข้าป่ากันอีกแล้วนะทุกคน เข้าป่า ดูของนะ ดูของนะทุกคน นี่ เต็มไปหมดเลยจ้า สมบัติพัสถานนะดู ปกติแอนเอารถเล็กของแอนไปนะคะ แต่ว่า เออมันจะได้ประหยัดน้ำมันไง แล้วรอบนี้รู้สึกว่าอาทิตย์หน้าฝนจะตกอีก สามสี่ วัน แล้ว camper หรือว่าเอ่อ trailer ที่เราเอาไปอ่ะ กลัวน้ำจะท่วมก็เลยต้องไปแบกกลับมา ก็เลยเอารถนี้ไปลากกลับมานะทุกคนนะ เดินทางกันค่ะ ไปเลย เวลาไปบ้านป่านะ แต่งชุดสบายๆทุกคน เนี่ยค่ะ พี่เคกลับมาจากทำงานแล้วก็ออกไปเลย วันนี้เขาได้ออกเร็วนะ เขาเรียกว่าอะไร เป็น hill เป็นขวางอยู่แต่จริงๆมันระดับถนนเลยเห็นไหมเนี่ย อีกนิดนึงก็ บนถนนแล้วอ่ะ อืม ทุกคนน้ำขึ้นเยอะมาก มาจอดเตรียมไว้ละ เกือบบ่ายสี่โมงแล้วนะคะ มาบ้านป่า หิวข้าว นมอัลมอนด์ unsweet นะ ตั้งแต่แก้วประมาณนี้นะคะ เวลาที่เราเดินทางนะคะ มันจะทำให้การ plan เรื่องอาหารนี่อาจจะเพี้ยนไปเราต้องเตรียมตัวดีๆนะคะ แต่ก็ยังไม่ลืมค่ะ จะใช้วิธีออกกำลังกาย body weight ก่อนที่จะได้กินอะไร <laughs> อย่างวันนี้จะกินแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ จะกินขนมปังแค่ชุดเดียวนะคะ ก็เลยเออออกกำลังกายก่อนที่จะกินค่ะ ขากับก้นสองเซต ไม่ไหวอะเซตที่สามไปต่อไม่รอด <sighs> แต่เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะคะ จะ อดทนให้มากกว่านี้ค่ะเพราะตอนนี้ไม่ไหวขาสั่น ที่พยายามทำให้มันให้มันที่ขาสั่นนี่ก็เพราะว่ามีแฮมเบอร์เกอร์รออยู่นะคะ คุณคะสตรอเบอรี่สุดยอดมากโอ้ยอร่อยอร่อยอ่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน อุ่นมาแล้ว อันนี้ของแม่นะคะ อ่า อ่า ใส่นิดหน่อย ของไอใส่ชีสเนาะ ทำนะคะนิดนึง ชอบหอมแต่เดี๋ยวจะเอาหอมไปกิน on the side ด้วยนะ นี่นะจ๊ะ อะโวคาโด นี่ใส่อันนี้ on the side นะคะทุกคน เนี่ย แตงกวาดองนะคะ นี่น่ากินไหม ค่ะ อ่ากิน อืม เนื้ออร่อยมาก ส่วน ketchup นั้นอาจจะยังเกินกำหนดอยู่ แต่ว่าก็ลดลงมาบ้างแล้ว คราวต่อไปก็จะพยายามลดลงให้มัน เหลือแค่ที่จำเป็นนะคะ อันนี้ไม่ใช่ของแอนนะคะ ของพี่เค baked bean ถั่ว กินหนึ่งคำ Taya is making scrambled eggs.
On the table.
Breakfast feast. Deer meat sausage,
Oh. Oh.
flaky biscuits, scrambled eggs, and what is that? Muscadine
Muscadine
jelly.
was jelly, but
I'm gonna do that one first.
How is it, Daddy?
mm-hmm.
Very good.
What about me?
You like it?
What about me?
Mm-hmm.
Taya with Nutella. Yummy?
Mm-hmm.
Mm. วันนี้ก็เลยกลายเป็นวันพักไปนะคะไม่ได้ออกกำลังกาย แต่ว่าก็ออกไปเดินข้างนอกนะคะ แถวๆในป่าแถวๆนั้นละค่ะ ก็เดินสำรวจเดินเล่นกับครอบครัวค่ะ ส่วนอาหารเย็นวันนี้นะคะ อันนี้พาสต้าเป็นของเทย่านะคะ ส่วนของแอน แอนจะกินแฮมเบอร์เกอร์ แต่ว่าแอนจะไม่กินขนมปังค่ะ ใช้ ผักสลัดนะคะ ห่อล่างห่อบนแทนค่ะ เป็นแบบนี้ก็จะเป็น เนื้อกับผักนะคะทุกคน เดี๋ยวจะออกไปแล้วนะคะทุกคน ออกไปดู นี่ผัวฝรั่งนะคะกับลูกครึ่ง ลูกเซี่ยว แล้วก็ สาวไทย ผัวฝรั่ง แล้วก็จะมีบางวันนะคะ ออก cardio ก็จะแบบโอ๊ยทำไมเหมือนจะง่วง เหมือนจะไม่กระฉับกระเฉง แล้วก็เมื่อไหร่จะเสร็จเมื่อไหร่จะเสร็จนะคะ แอนพอได้ได้นึกตามมันมันก็ง่ายขึ้นค่ะ คือแอนนึกนึกถึงว่าวันที่ฉันอาจจะได้หุ่นแบบเขาได้ ไม่ได้ต้องการหุ่นแบบเขา แต่ว่าอยากกระฉับกระเฉงอ่ะก็ทำให้เราผลักดันขึ้นไปได้อีกระดับหนึ่งอ่ะ คือแต่ละวันนี่ motivation หรือแรงกระตุ้นนะ มันจะต่างกันมากทุกคน เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาทางให้ตัวเองเนี่ยก้าวข้ามผ่านความยากของในจิตใจเนี่ย <laughs> ไปให้ได้นะทุกคนนะ เพราะฉะนั้นนะก็ให้กำลังใจทุกคนนะคะ ให้กำลังใจตัวเองด้วย อาทิตย์ที่สองก็ยังใหญ่อยู่ มันใช้เวลาแหละรู้อยู่ เดินต่อไปค่ะทุกคนเดินต่อไป นี่นะคะ เป้าหมายต่อวันสีเขียวนะคะ เห็นไหมเสร็จละไปเป้าหมายหนึ่งต่อวัน กลางวันนี้นะคะ นี่ ข้าวขาวกับคั่วกลิ้ง ออกกำลังกายมาแล้ว ออกกำลังกายขาค่ะสั่นนิดนึง แล้วก็มีกาแฟด้วยนะคะ นมอัลมอนด์ unsweet ไม่หวาน ค่อยๆปรับ ค่อยๆลดลง
มากโหเขาจะแบบทะนุถนอมกันมากเลยอ่ะพี่แอนแบบ
ดูดิ นี่ผัวเมียนะคะทุกคน
ไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกัน
ฝรั่งฝรั่งสีชมพูทุกคน อันนี้
เนี่ยอยาก
บ้านต้นกล้วย โอ้ต้นกล้วยเขาแข็งแรงกว่าบ้านเราอีกน้องแม่มัน
เนี่ย
น่ารัก
He's pooping.
นี่นะฮะ
บอกแกลี่บอกว่าอยากได้อัปปะกัดมาก
ช่วงนี้แอนอยากกินสมูทตี้มากเลยนะคะ ก็เลยจะทำเองโดยการเอากล้วยเอาผลไม้ไปแช่แข็ง แล้วก็เอามาปั่นเป็นสมูทตี้ healthy ค่ะ ใช้ทุกอย่างนะคะ ไม่ใส่น้ำตาลก็คือใช้ใช้ทรูเบียนั่นแหละค่ะ แล้วก็ปั่นกินตามชอบได้เลยค่ะ วันนี้นะคะ ผัดผัก น้ำพริกตาแดง มันหวานนิดนึง แล้วก็ไก่ เดี๋ยวเอากระดูกออก เริ่มต้นตอนเช้าทุกเช้าด้วยคอลลาเจนค่ะ ไม่ลืมเลย วันนี้นะคะ ผัดผักที่เหลือ แล้วก็ ไข่ต้มสองฟอง ข้าว ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ก็ใส่น้ำพริกกุ้งเสวยนิดหน่อยนะคะ วันไหนที่แอนยกเวทนะคะ แอนจะดื่มโปรตีนค่ะ ทีนี้แอนก็จัดเวลามาทำ กล่องอาหารค่ะทุกคน ทำเป็นเหมือนเบนโตะนะคะ จัดเป็นสัดส่วนผักเยอะๆ ข้าวชั่งน้ำหนักเลยนะคะ ไก่ก็เหมือนกันค่ะ เพราะว่าแอนอยากรู้ว่าตัวแอนต้องกินเท่าไหร่ มันถึงจะไม่เกิน และมันถึงจะดีค่ะ ก็เลยต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง แล้วก็จัดกล่อง เพื่อที่จะดูผลว่า ตรงไหนที่ทำให้เราไม่ลดลงนะคะทุกคน และทั้งหมดนี้ก็คือรายการอาหารและการออกกำลังกายที่แอนกินในช่วงอาทิตย์แรกนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันต่อไปค่ะ ว่าจะมีอะไรอัปเดตมั่งในคลิปต่อไปของการออกกำลังกายนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ขอลาแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย